มาซาทาดาอิชิอิติงปราสาทสายฟ้าเล่นบอลยาวเยอะเกม เปิดช้างอารีนาเชือดโปลิศเทโรสามต่อศูนย์ศึกไทยลีก ควันหลงหลังเกมฟุตบอลไทยลักรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบ เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดช้างอารีนาเอาชนะโปลิศเทโร เอฟซี ไปได้ สามต่อศูนย์ ส่งผลให้ปราสาทสายฟ้าคว้า สาม คะแนนขยับไปมี ห้าสิบสอง คะแนนรั้งจ่าฝูงต่อไปรักษาระยะห่างจากซูแบงคอกยูไนเต็ดรองจ่าฝูงที่มี สี่สิบสาม คะแนนอยู่ที่ เก้า คะแนนเช่นเดิมมาซาทาดาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่า อันดับแรกเลยเกมวันนี้เราไม่เสียประตูและได้ สาม ประตูคว้า สาม คะแนนได้ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี ส่วนรายละเอียดของเกมวันนี้ทีมเราเล่นบอลยาวมากไปหน่อย ซึ่งผมเองอยากให้นักเตะเล่นร่วมกันมากกว่านี้ และพยายามเก็บบอลให้อยู่กับทีมให้ได้มากที่สุดส่วนเกมรับเราได้ปรับปรุงแก้ไขมาแล้วหลังจากเกมที่ผ่านมาเราเสียให้กับเมืองทองยูไนเต็ดไปมากถึง สี่ ประตู เป็นเรื่องที่น่าพอใจระดับหนึ่ง ผู้สื่อข่าวสอบถามถึงการที่ปราสาทสายฟ้าเครื่องร้อนช้ามักจะมาได้ประตูในครึ่งเวลาหลังกุนซือชาวญี่ปุ่นเผยว่ามันเป็นเรื่องของความแน่นอนมากกว่าเนื่องจากช่วงครึ่งหลังเรามักจะมีโอกาสสร้างเกมได้มากกว่าถ้าหากครึ่งเวลาแรกเรามีโอกาสสร้างประตูได้มากเหมือนครึ่งหลังก็เชื่อว่าทีมของเราน่าจะทำประตูได้ในทุกเวลา ส่วนเกมฟุตบอลถ้วยรีโวคัพ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ที่จะเจอกับซูแบงคอกยูไนเต็ดกลางสัปดาห์นี้เราคงต้องมาทำการบ้านและมาหาวิธีในการบุกเอาชนะแข้งเทพให้ได้ถึงแม้เราจะมีเวลาเตรียมตัวสั้นๆไม่กี่วันก็ตาม นอกจากนี้มาซาทาดาอิชิอิยังกล่าวถึงการที่ตนได้ตำแหน่งผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมประจำเดือนมกราคมว่า รางวัลนี้ไม่ใช่ของผมเพียงคนเดียวแต่มันเป็นของทุกคนผมต้องขอบคุณนักเตะสตาฟโค้ชรวมถึงแฟนบอลทุกคนที่มาเชียร์ทีมของเราทำให้เป็นแรงผลักดันให้ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องผมมอบรางวัลนี้ให้ทุกคนครับ